ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Avatar World กันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าไข่ของเรามันฟักเสร็จหรือยัง แล้วถ้าฟักเสร็จกันแล้วนะคะ เราก็จะพาไปฟักไข่อันอื่น เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไง ไปเริ่มกันเลยนะ ทุกคนเราก็จะพาไปดูไข่กันเลยนะจ๊ะ ไปชั้นสามกันเลย รอแป๊บนึงนะ มาแล้ว อุ๊ย ไข่น่าจะ เสร็จแล้วอะทุกคน อุ๊ยนกแก้วดูสิ อืมน่ารักมากเลยอ่ะ อุ๊ยถ้านกแก้วนอน อันนี้ก็น่ารักนะจ๊ะ เราเอาไข่อันไหนก่อนดี เอาไข่เต่าก่อน หรือว่าจะเอาไข่นกแก้วอีกอันก่อน อืมเลือกยากเหมือนกันนะ งั้นเอาไข่นกแก้วอีกอันก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าแล้วออก เดี๋ยวเราออกแล้วเข้าใหม่กันเลยนะ นี่จ้ะทุกคนเราออกแล้วเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อุ๊ยอันนี้มันไข่งูเหรอ อมรอมาผิดแน่นอนเลย อุ๊ยช่างมันเถอะค่ะทุกคนฟักไว้ก็ดีแล้ว เดี๋ยว ไปกันเลยเราจะไป นี่ไง อันอันนี้น่าจะไข่เต่านะ ไข่ไข่รอฟักต่อ ชึบ เอาไข่อันนี้มาไว้หน้าเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลย เราจะไปกันที่ เอ่อ ขอคิดแป๊บนึงนะคะทุกคน เราจะไปกันที่ไหนนะ ลืมแล้วอะ วันนี้เราไม่ได้มาแจกโค้ดนะจ๊ะทุกคน อ๋อ เราจะไปกันที่นี่เลย เราจะไป คอนเสิร์ตนะจ๊ะ หืม นี่คอนเสิร์ตก็จะเป็น แบบนี้เลย อันนี้จะเป็น เจ้าหญิงอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปโชว์คอนเสิร์ตนะจ๊ะน้องๆ ชึบชึบมีคนดูเต็มเลย ลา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  ชึกชึกเช่ง เออข้ายอมแล้ว อืม อุ้ยร้านนี้เขาเปิดแล้ว ขับรถหน่อยจ้ะพ่อค้า อันนี้คือ สูบลมรถ อ๋อ กลับมาเป็นสภาพเดิมแล้วจ้า โอเคเดี๋ยวเรา ไปอีกเลยนะ เราไม่อยากอยู่ละ มันเป็นแบบยังไงไม่รู้ ไปที่อื่นกันต่อทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ อืมร้านไหนดีร้านไหนดี อุ๊ย อันนี้เรายังไม่เคยไปเลย เป็น อุ๊ย พวกสปาเกตตี้ อ๋อ แป๊บนึงนะคะ มันมีปลาแซลมอนไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยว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  นี่คืออะไร อ๋อย ไปไงเนี่ย เอิ่มอันนี้ก็ไม่มีอะไร เราไม่เคยมาเลยนะจ๊ะทุกคน ไปส่งสองของฟรีพ่อค้าโอเคมันจะเป็นแบบพวกร้านอะไรอย่างนี้นะทุกคน อืม เรายังไม่เคยไปไหนอีกอุ๊ยอันนี้ดูหน่อย นะจ๊ะ อ๋อก็เป็นที่นี้เราเคยไปแล้วนะ เอ่ม นี่นี่นี่ไม่เคยไปร้านนี้เลย ร้านกินกับ ร้านอะไร ลูลาลูลาอุ้ยอ่าแล้วก็จะเป็น ร้านไอติมถ้าเดินข้ามไป อ๋อฮะ ออกจากร้านไอติมมา แล้วนะจ๊ะอุ้ยเรามาร้านนี้ต่อ อืม เอ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอาร้านนี้เดี๋ยวเราไปดูกันอีกเนาะว่าเราไม่เคยเข้าที่ไหน อืม เดี๋ยวร้านนี้มีแมวนี่มีแมวใช่ ที่นี่มีแมวจ้าทุกคน นี่ไงน้องน่ารักน้องกำลังนอนอยู่เลย อันนี้เป็นชุด สำหรับ แมวนะจ๊ะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ งุยงุยงุย นอน อม โอเคเราเอาชุดนี้แล้วกันนะพอดีว่า เราชอบ จุ๊บโอเคเดี๋ยวเอาน้องเสื้อฟ้ามาถึงเอ้าน้องไม่เปลี่ยนชุดอะทุกคน เอาใส่หมวกใส่หมวก ชึบ โอเค อุ้ยมายืนแอคอยู่นี่นะคะน้อง เรามาแต่งหน้าให้คนนี้กันเดี๋ยวมาวัดสีมือคนนี้ออกไป มาจ้าเดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้นะ อืม ไม่เอาดีกว่าเอาสีชมพูนะ โอเค ต่อไป เอ่ม เอา อันนี้นะจ๊ะ โอเค ต่อไป อืม อันนี้จะเป็น เอาสีแดงแล้วกันนะ โอเคไหม เอาสีแดง ต่อไป ลิปสติกนะคะ สีนี้เลย ต่อไปอันนี้ดูดิ อุ้ยเป็นแบบอย่างเงี้ย เออ เราก็ไม่แต่ง ไม่ได้แต่งสวยอะไรมากเลยนะทุกคน อืม ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะคุณลูกค้า อืม พอดีว่าลูกค้าจะเอาสีอะไรดีคะ อ๋อ ฉันชอบสีชมพูค่ะ เออ จัดไปค่ะคุณลูกค้า ต่อไปอันนี้เอาสีอะไรดีคะ เอาอันนี้จ้า โอเคค่ะคุณลูกค้า อุ้ย เอาอันนี้อีกได้ไหมคะ ได้จ้า ทำไมจะไม่ได้จ้า ต่อไป อุ้ย อันนี้ก็น่ารัก เอาอันนี้ดีไหม เอาอันนี้แล้วกัน อุ้ย โอเค เดี๋ยวเราลบหน้าออกกันเลยนะ อืม มันลบออกแต่สติกเกอร์อะทุกคน ที่เหลือลบไม่ออก ฮึ มันคือเครื่องทำไรนี่ เปลี่ยนลุคเหรอ โอเค เอาแค่นี้แหละ อืม ไปดูอีกนะจ๊ะ อุ๊ย เหมือนอันนี้จะเป็นของใช้แมวเลยอ่ะ แต่ก็คงจะไม่ใช่ นะจ๊ะทุกคน อืม อุ๊ย อันนี้ อู้ เราลองมาเปิดดูไหม อุ๊ย แต่เราเปิดไม่เป็นนะ โอเค ยืนท่านี้ไป จะได้เปิดหลังนะจ๊ะ เก็บกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดให้น้องเสื้อฟ้านะคะ อุ๊ย ไม่ใช่เสื้อนี้ มากันจ้า เข้ามาในบ้านหลังนี้กันเลยนะ อืม มาเปลี่ยนชุดกันเลย อุ๊ อันนี้ แล้วกันนะ แต่ว่าสร้อยคอ อืม นี่เลย เออ ชืบเอา ชืบโอเค เสื้อนี้นะจ๊ะ อุ้ยน้องกลับมาเป็นคนคนเดิมแล้วนะ อืม เราไปไหนต่อกันดี วันนี้เราไม่รู้คอนเทนต์นะจ๊ะทุกคน อืม ไปดูในร้านนี้ดูกัน มันอะไรอัปเดตอีกเนาะ อุ้ยเป็นชุดพวกนี้ อุ้ยเราลืมว่า เออร้านค้านี้มันจะเป็นชุดพวกนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ อืม โอเคค่ะ เอ่อไปไหนกันดีเนาะไปไหน อืม เราไม่มีที่ไปแล้วว่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ